รู้สึกราวกับว่าทุกคนให้ความเคารพคุณเอกชัยเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยทีเดียวล่ะครับ
ด้วยความหล่อแล้วก็ ร้องเพลงเพราะที่สุดเลย
บอใบไม้นอหนูบนขอของเหรอฮะ
ใช่ ส่วนมากก็จะเป็นคน อายุแบบ สัก 40-50 เขาจะบนว่าขอให้เขาถูกหวย
มีแฟนๆมาบนด้วยเหรอครับบนนะฮะไม่ใช่บ่นนะฮะบอใบไม้นอหนูบนขอของเหรอฮะ
ใช่ ส่วนมากก็จะเป็นคน อายุแบบ สัก 40-50 เขาจะบนว่าขอให้เขาถูกหวย
อ๋อนี่หลวงปู่เอกชัยแล้วล่ะครับเนี่ยฮะ
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนพี่ผมเป็นคนไม่ซื้อหวยเลยนะ
เป็นคนที่เกลียดการพนันมาก
ไม่เอาเลยเรื่องอย่างนี้ไม่เอาเลยแต่เวลาคนบนเรื่องหวยบนให้ได้ลูกทั้งที่ตัวเองไม่มีเมีย
ไม่เอาเลย
บนให้มีลูก
มาขอ มา
แล้วก็มันจะมีบนหลายอย่างบนให้ธุรกิจปีนี้แบบ สำเร็จแล้วก็จะเอาวงดนตรีมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นบนภาษาใต้เขาเรียกว่าเมื่อยปากเขาเรียกบนปาก
บนด้วยปากเท่านั้นเมื่อปาก
บนในปากแล้วก็มาแก้แล้วแก้ต้องแก้หน้าเวทีนะมาปิดทองมาผูกข้อไม้ผูกข้อมือสวมพวงมาลัย
ปิดทองเอกชัยเนี่ยนะ
ใช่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 
เอาหมายความว่าสมมติว่าบนขอหวย
ว่างวดนี้ถูก
ถูกปั๊บ
ก็มาปิดทองเลย
ต้องมาแก้บน
ต้องมาแก้บางทีผมอายผมไม่ให้ปิดข้างหน้าให้มาปิดข้างหลังแต่เขาขอว่าเขาต้องขอปิดข้างหน้าเพราะเขาบนไว้อย่างนั้น
อ๋อที่สงสัยอยู่นิดนึงเขาต้องมาแก้บนด้วยปกติเวลาเราไปขอพระหรือว่าบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ย
เองสัก ครับ เขามาแก้บน
เขาบนอะไรยังไง
ส่วนมากก็จะเป็นทองคำปิดทองคำแล้วก็
ปิดทอง ปิดทอง
ผูกเอาดอกไม้มาสวมข้อมือ
แล้วมีผูกผ้าสามสีไหม
มีบางทีผูกผ้าผูกอะไร
ผูกผ้าสามสี
มีเป็นได้เป็นผ้าเป็นผูกผ้า
จริงเหรออันนี้ผมถามเล่นๆนะแต่จริงๆ
ใช่ครับ แต่มีจริงๆมีจริง
เอาผ้าสามสีมาผูกเอวผูกคออะไรมีไหม
ครับมีครับ
แบบโอเป็น
ผูกคอส่วนมากจะผูกคอ
เอาผูกคอสามสีเลย
ครับครับ
ยังมีแฟนๆเอาของแพงๆมาให้เหรอครับ
คือจะมีแฟนคลับบางคนที่แบบว่า สั่งคนขายแหวนเพชรอะ เอามาให้ผมแล้วก็แบบโทรศัพท์บอกว่าน้องเอกเลือกเลยนะคะ
นี
น้อง่เอกเลือกว่าจะเอาวงไหนแล้วเดี๋ยวพี่จัดการเองอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเอาแหวนเพชรวงไหนนะแล้วกงนาฬิกาอะไรเงี้ยคือให้ผมเลือก บางทีก็ซื้อแพ็กเกจทัวร์ไปสวิตไป ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยแบบเอาไหมเนี่ยพี่จะล็อกทัวร์นี้ไว้นะอะไรเงี้ยแต่ผมก็จะมีการปฏิเสธของผมแต่ว่าปฏิเสธแบบดีๆแต่ของที่ผมรับก็จะเป็นมะม่วง ข้าวโพดต้ม ลูกเนียงสับปะรดอะไรเงี้ยปิ่นโตหน้าเวทีอะไรเงี้ยรับ
สตอข้าวหลามอันนี้เอา
อันนี้รับ สตอข้าวหลามเหนียว ขนมอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยรับอันนี้รับอันนี้รับแต่ถ้าแหวนเพชรพวกนี้ไม่เอา
ทองหยิบทองหยอดเอา ไม่เอาเลย
ไม่เคยเอาเลย
นะฮะกระเด็นมาทางนี้ก็ได้นะครับ ถ้าพี่เอกไม่เอานะครับ ตอนนี้นาฬิกาเรือนนี้เริ่มเดินไม่ค่อยตรงนะครับ
แต่ดีนะผมว่าปาเต๊ะเป็นอะไรที่แบบว่าได้เลย
ก่อนเวลาแสดงแฟนเพลงจะสรรหาของโปรดมาฝากศิลปินในดวงใจของพวกเขาครับ บางคนเข้ามากอดให้กำลังใจก่อนขึ้นเวที จนเราสงสัยว่าทำไมนะคนใต้ถึงรักเอกชัย ศรีวิชัยขนาดนี้
ด้วยความหล่อและก็ ร้องเพลงเพราะที่สุดเลยของปากใต้บ้านเรา
ชอบอะไรพี่เอก
มันไม่มีคำบรรยายครับเกิดมาก็รักผู้ชายคนนี้เลยครับ
ไม่จริงตายแทนกันได้
ทำไมอะพี่เอกทำอะไรให้
มันแบบสุดๆไง ในชีวิตนี้สุดๆเลยไงพ่อแม่ตายหมดแล้วไม่มีพี่ชายไม่ว่าคนไหน
พี่เอกเป็น
รักมากเลยมันพ่อคนหนึ่งเลยพูดยังไง
ไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่พ่อใช่แม่เรา แต่เขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่สามารถพูดได้ก็คือถ้าเป็นหนังสือเราอ่านพี่เอกมาตั้งนานแล้วยังอ่านไม่หมดเลย ความรู้ที่พี่เอกให้เรามาก็ยังไม่หมด เราก็ไม่รู้ว่าจะหมดวันไหนค่ะ
ยังไม่เข้าใจว่ามีดีตรงไหนอะ
มีดีอยู่นอกตับ
แม้ว่าวันนี้จะเป็นการแสดงครั้งที่ 3 ของจังหวัดภูเก็ตแล้ว แต่แฟนๆ ก็ยังเข้ามาจับจองที่นั่งกันมากมาย จนใกล้เต็มพื้นที่เลยทีเดียว ก่อนที่จะแต่งองค์ทรงเครื่องก็ต้องแสดงความเคารพไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ จากนั้นก็เติมพลังให้เต็มท้องด้วยกับข้าวฝีมือของคุณส้มครับ เมนูในวันนี้เป็นข้าวต้มอาหารอ่อนย่อยง่าย เพราะว่าคุณเอกชัยวันนี้ไม่ค่อยสบาย เมื่อท้องอิ่มก็ถึงเวลาเริ่มแต่งหน้าทำผมแล้วนะครับ ช่างผมก็ไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับ คุณไพศาลลูกบุญธรรมของคุณเอกชัยนั่นเอง ช่างหน้าก็ไม่ต้องพึ่งใครที่ไหนนะครับ แต่งเองกับมือนี่แหละครับท่านผู้ชมหล่อที่สุดแล้วล่ะครับ
ทำไมพี่เอกต้องแต่งหน้าเองอะครับ
ขี้เกียจจ้างช่าง
เหรอ มันไม่มีช่างที่ถูกใจหรือว่าไงครับ
มีแต่ว่ามันแพงไง
นี่เหตุผลจริงๆเหรอ
แม้การแสดงจะเริ่มไปสักพักแล้วนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าผู้ชมก็ยังคงทยอยกันซื้อบัตรเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนที่นั่งไม่เพียงพอครับ พอมาถึงตอนนี้คุณเอกชัยต้องประกาศให้คนข้างหน้าขยับเข้ามาให้ชิดขอบเวทีมากกว่านี้นะครับ เพื่อให้มีเนื้อที่เพียงพอทางด้านหลังครับ สิ่งหนึ่งที่เราสงสัยระหว่างที่คุณเอกชัยร้องเพลง นั่นก็คือพวงมาลัยที่แฟนเพลงคล้องที่มือ รู้สึกราวกับว่าทุกคนให้ความเคารพคุณเอกชัยเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยทีเดียวแหละครับ เอ๊ะหรือว่าเขานับถือกันที่อายุของนักร้องกันนะ
ทำไมเขาเอาพวงมาลัยไหว้พระมาให้เอกล่ะครับ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า หนึ่งมันน่าจะอยู่ในนั้นก็คือความชอบในตัวศิลปินแต่สองเนี่ยมันมากเหนือจากความรักในตัวศิลปินเขาเรียกว่าศรัทธา
มีคนอะไรนี่แฟนๆ นอกจากศรัทธารักเหมือนพ่อบังเกิดเกล้าแล้ว
ครับ
บางคนรักเหมือนผัวเหรอครับ
อันเนี้ยเป็นอะไร
จริงๆนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะครับ
เป็นอะไรที่ตัวผมเองเนี่ยผมยังงงอยู่เท่าทุกวันเนี่ยว่าด้วยสาเหตุอะไร
อืม
หนึ่งมาจากเรื่องการมโนไหมเยอะไหมอะไรเงี้ยแต่รูปร่างเรามันไม่ใช่ณเดชน์แต่มันจะมโนทำไมกับเราคือจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง
ปัญหา ครับ
ซึ่งเขาจะไปที่บ้านไม่จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะหลายคนเป็น10 คนเลยแต่ไม่ได้ไปพร้อมกันบางคนก็จะไปที่บ้านก็ขับรถไปแล้วก็บอกแม่ว่าเขาเป็นแฟนเขาเป็นภรรยา
อืม ภรรยาเอกชัย
ใช่แล้วก็ตอนนี้ เนี่ยดูที่มาฟ้องแม่ว่าเนี่ยพี่เอกเก็บยึดบัตร ATM ยึดบัตรธนาคารอะไรเงี้ยหมดเลยแล้วเขาก็ไม่รู้จะแบบทำยังไงลูกไปโรงเรียนก็พี่เอกก็บังคับให้ใช้ว่าให้ใช้อย่างคือเป็นเรื่องหมดอ่ะพี่
เสมือนหนึ่งว่าเราเป็นสามี
ใช่แล้วก็มานั่งนึกแบบ แม่ก็บอกเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็มาจากกระบี่นะแล้วเขาก็มาบอกแต่แม่เขาจะเป็นคนเอออไปด้วย
เออ
เขาจะบอกอ๋อเหรอเดี๋ยวไม่ได้หรอกทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวแม่จะจัดการเนี่ยหนูคิดว่าหนูจะไปแจ้งความแล้วเนี่ยบางทีเขาพูดนะกับแม่
อืม เป็นสามีต้องอะไร อืมสามีทำตัวไม่ดี
หนูจะไป ไม่ได้อะบางทีตังก็ไม่ส่งแล้วตอนนี้แล้วยึดบัตรหาว่าหนูใช้เงินเยอะแล้วก็เก็บสมุดบัญชีหมดแล้วอะไรเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วเราก็มานึกว่า ถ้าเกิดเขาเป็นคนสติไม่ดีมันก็จะขับรถไปยังไงอะพี่
เออใช่จากกระบี่นู่นน่ะไปถึงสงขลา
ใช่ แล้วก็บางคนก็ไปบอกว่าเนี่ยตอนนี้ ผมโดนของ น้าเขาเนี่ยไม่ชอบให้เขาเนี่ยได้กับคนเต้นกินลำกินก็เลยทำของใส่เพื่อให้ผมเนี่ยลืมเขาตอนนี้เขาว่าพี่เอกอาจจะจำเขาไม่ได้
เออ
จะจำเขาไม่ได้เลย
เออ
ก็มาบอกแม่ว่าตอนนี้มีลูกทั้งหมดกี่คนแล้วก็ให้แม่ได้รับรู้
อืม ได้รับรู้
แต่ตัวเขาเองอ่ะพี่เอกจำไม่ได้ต้องไปหาหมอมาทำของแก้เขาก็ปวดหัว
อืม
จะแก้ให้พี่เอกจำความได้ขึ้นมา
ใช่
นั่นก็ประเภทหนึ่ง และประเภทบางคนก็มาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่ปากประตูก่อนจะเปิดอีกนะมาที่บ้านผมเคยมีมาถามหลานผมชื่อกีตาร์คนหนึ่ง
อืม
แล้วหลานผมก็พาขึ้นไปนั่งในห้องนอนผม ผมตื่นขึ้นมาปุ๊บผู้หญิงคนนี้ นั่งอยู่หลังเตียงปลายเตียงผมอะ
เออ
แล้วก็จะไปหยิบผ้าขนหนูมาให้แล้ว โอ้พี่ผมแทบช็อกเลยอะ
มันตื่นมาแล้วไอ้
ใช่ก็ผมนอนคนเดียวไงแล้วผมตื่นขึ้นมาแล้วคือถ้าเกิดเขาเอามีดไปแทงผมอะพี่แต่ก็
เออ ไม่ถ้าเอามีดไปแทงนี่ไม่ตื่นแหละไม่เป็นไร
พี่
แทง แทง
ช่วยหยิกผมหน่อย ว่า
<laughs> แทง
มันยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยตรงนี้ไม่
มีไม่ได้แทงไม่ได้แทงไง
เฮ้ย เอาไปท่านนี่กูตายเหรือไม่วะนี่ตอนเนี้ย
ไม่รู้เรื่อง
ผมก็ถามว่าแล้วนี่มาทำไมก็บอกอ้าว คุณเป็นอะไรก็คุณเป็นคนโทร ให้ฉันมาพอถึงมาอย่างนี้คุณมาพูดกับฉันอย่างนี้เหรอ
อ้าว
คุณเป็นคนโทรนัดฉันเอง ยังเคยสงสัยอยู่เรื่องหนึ่ง
เออ
เพราะว่าผมกับจิ้มอ่ะจิ้มชวนชื่นเนี่ย
เออ
น่าจะคล้ายแล้วผมเป็นเพื่อนที่เที่ยวกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่วัยรุ่นเลยหน้ามันยิ่งเหมือนกันมากแล้วพ่อดมเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นคนที่มีเมียเยอะมากแล้วเขาเล่นลิเกทั่วภาคใต้
เออ อ่า
เขาไปเล่นลิเกทั่วภาคใต้แล้ว
<laughs>
พวกนี้จะรู้ดีเขาเล่นลิเกทั่วภาคใต้แล้วเมียเขาเยอะมากแล้วผมกับจิ้มหน้าเหมือนกัน
เออ อืม
พอเริ่มมีเรื่องประวัติเรื่องไอ้คนที่ เขาพนมเนี่ยพูดบาง วันนั้นจิ้มเขาจะไปบ้านผมที่ใต้อะ
อืม
เขาไปเล่นตลกที่หาดใหญ่แล้วผมก็ไปรับเพื่อนแล้วพ่อดมไปด้วย
อืม
แล้วบอกผมก็แอบกระซิบกับจิ้มบอกจิ้มถ้าก็เดินเข้าบ้านแล้วแม่กูนะ
อืม
ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกพี่ดมแล้วร้องไห้นะ มึงกับกูนี่จบเลยนะ ต้องมาทำพิธีกรรมกันใหม่ต้องมาทำพินัยกรรมกันใหม่เลยแหละ คือแบบแล้วลุ้นนะลุ้นมาก
เออ เออเออ
พอตอนนี้พอจิ้มลงปั๊บแล้วพอดมลงอ่ะลุ้นมากเลย
เออ
ลุ้นว่าแม่จะลุกขึ้นมาอ้าวพี่ดมอย่างเงี้ย แล้วผมก็ไปจิ้มก็เดินจับมือกันอย่างเงี้ยพี่เดินจับมือกันอ่ะลุ้นมากเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เออ
ต้องมาชำระประวัติศาสตร์กันใหม่หมดเลย
ไม่เลย ในครอบครัวศรีวิชัย
โล่งใจไป
ไม่มี
เพราะแม่บอกอ้าวแม่รู้จักจิ้มแต่พ่อแม่ไม่รู้จักพี่ดม
โล่งอกไป
หรือก็ยังมีอีกดอกนึงหรือเขาจำไม่ได้ แม่ไม่ที่เรื่องจริง พ่อนั่งอยู่นะปุ๊บแม่เคยดูลิเกก่อนไหมแม่บอกกูไม่เคยดูลิเก
เออ เออ
แม่เคยแบบมาชอบลิเกไหมแม่ไม่เคยดูลิเกแม่นึกให้ดี
เออ เออ
ว่าแม่เคยดูลิเกไหม
เออ
แม่บอกไม่เคยดู
มี
คือบ้าแต่มโนราแล้วไปจบเลยจบเลย
แล้วไปครับ
การแสดงที่ศรีวิชัยโชว์ให้ความสำคัญ ก็คือการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้ อย่างเช่นมโนรา ซึ่งคุณเอกชัยได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณพ่อ และบัดนี้ก็ได้ส่งต่อไปยังเด็กรุ่นหลัง ที่ยังคงรักที่จะสืบทอดวัฒนธรรมนี้ต่อไป นอกจากการแสดงวัฒนธรรมของภาคใต้แล้ว คุณเอกชัยยังได้นำการแสดงของภาคอื่นๆ มาผสมผสานด้วยครับ ทั้งการฟ้อนของภาคเหนือ รำกลองยาวประจำภาคกลาง และเซิ้งแบบอีสาน ถือเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการ จนคุณปุ้ยเองก็อดไม่ได้นะครับ ที่จะเอ่ยปากขอร่วมขึ้นเวทีในครั้งนี้ด้วย
วันนี้ไหนๆก็มีโอกาสได้มาเยือนเวทีพี่เอกแล้ว อยากจะขอมีโอกาสขึ้นเวทีพี่เอกสักครั้งจะได้ไหมครับ
จะร้องเพลงเหรอ
อะไรก็แล้วแต่แต่ผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเพียงแต่ว่า
เอาอย่างนี้กันแล้วกัน
ก่อนวงจะเริ่มผมอยากจะมีโอกาสขึ้นไปสักครั้งเป็นบุญผม
เอาอย่างนี้กันแล้วกัน ดูแล้วว่าทำอะไรได้เดี๋ยวขึ้นไปเล่นกับพี่เอก นะ
ได้ครับ
เพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล และสามารถเอาไปเล่าขานให้ลูกหลานฟังได้อีกว่าครั้งหนึ่ง ลุงปุ้ยก็มีโอกาสได้ขึ้นเวทีศรีวิชัยโชว์ วงดนตรีชื่อดังที่สุดของภาคใต้มาแล้ว คุณปุ้ยไม่รอช้านะครับ รีบหาเสื้อผ้าแต่งหน้าทำผม และฝึกซ้อมโชว์ให้พร้อม เพื่อขึ้นเวทีเคียงข้างกับคุณเอกชัยศรีวิชัย
ชั่วมาก
ว่าแต่เอ๊ะแน่ใจนะตาปุ้ย
อายมาก แล้วเขาเนียนมากนะ
ก็เพิ่งเข้าใจว่า โอ้แดนเซอร์มันลำบากเหมือนกันนะ
โอ้ลำบาก
ครับกว่าจะใส่ชุดโอ้โหแล้วนี่ซีทูด้วยบ็อกเซอร์ก็ไม่มีนะฮะ
โอ้แต่ฟ้อนสวยนะตะกี้เนี่ย
เหรอฮะ
อ้าวไม่น่าเชื่อ
จริงเหรอครับ
อ่ะเราลองคุณกลองขึ้นอีกที เหมือนเลย เหมือนเมียอบตเมาเหล้าอ่ะ สามชาสามชา เต้นแบบหางเครื่อง ถอยเกินถอยเกิน
ทำไปได้ เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าการแสดงกำลังจะจบลง คงมีเวลาเหลืออีกไม่มากนะครับท่านผู้ชมก่อนที่วงศรีวิชัยจะปิดตัวในวันแสดงครั้งสุดท้ายกลางเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้
ก็ นี่ยังนึกไม่ออกเลยผมจะทำตัวยังไง
ก็ไม่อยากให้เลิกค่ะ <laughs> ยังอยากเต้นอยู่
ไม่อยากให้ปิด
เห็นไหมคนหนึ่งแล้ว
เพราะว่ายังอยากดูอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆกลัวจะแบบว่า ไม่ได้ดูงานของป่าอะไรแบบนี้ อยากให้มีคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็ได้ตามดู
สงสารพี่เอกของที่พี่เอกทำงานเหนื่อยมากรู้ว่าบางวันเนี้ยพี่เอกไม่ได้นอนแต่ก็เวลาออกหน้าเวทีเนี่ยแกเต็มที่กับพวกเรา ก็คือ เราทรมานแทนค่ะ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา 19 ปีเต็มที่ให้ความสุขนำพาเสียงหัวเราะและมอบรอยยิ้มให้กับผู้ชม
โอ้ตายแล้วภาพนี้
บัดนี้กำลังจะกลายเป็นตำนานที่ผู้คนยังคงคิดถึงความยิ่งใหญ่ของโชว์บนเวที เสียงเพลงอันไพเราะ และวัฒนธรรมที่สวยงามของวงดนตรีลูกทุ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดวงหนึ่งของเมืองไทย ศรีวิชัยโชว์
จะปิดตัวลงแล้วจริงๆ 19 ปีอยู่นะฮะ
โอ้พี่ผมไปไม่เป็นเลย
<laughs>
ผมเห็น ภาพที่เป็นเก้าอี้เปล่าๆคือจริงๆทุกครั้งที่ออกไปเล่นหน้าเวทีเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีความประทับใจที่แตกต่างกันกับแฟนเพลงนะครับที่เขาให้กับเราแล้วเราได้ให้เขา แต่ หลายครั้งที่ยังจำถึงภาพของการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของแฟนเพลง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมจำได้ว่าที่ระนอง ฝนตกหนักมาก ฝนตกแบบฝนตกคิดว่ายังไงก็เล่นไม่ได้อะแต่คนซื้อตั๋ว คนซื้อตั๋วเข้ามาข้างในแบบ ก็วันนั้นคนเป็นพันนะครับฝนตกคือตกน้ำอย่างนี้เลยอะพี่แบบ
โอ้โฮตกแบบกระหน่ำ
ตกเยอะตกกระหน่ำตกตลอดอะแล้วก็
อืม
คือโดย สัญชาตญาณวงดนตรีวงอื่นเนี่ยไม่ต้องฝนตกหรอกพี่แค่ฝนตั้งเค้าฟ้าแลบนี่ก็ไม่มีใครออกจากบ้านแล้วอะ
อืมอืมๆใช่
นึกออกไหมฮะเล่นคอนเสิร์ตกลางแจ้งน่ะแต่นี่ฝนตกแล้วเขากางร่มมาแล้วก็ซื้อบัตรอะ
อืม
ซื้อบัตรแล้วก็มายืนกางร่มกันอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วเมื่อถึงเวลาปั๊บ ก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้เพราะเครื่องดนตรีมันเล่นไม่ได้
เลี่ยงไม่ได้เพราะเป็นเครื่องไฟฟ้าหมดนะครับอันตรายด้วย
ใช่ผมก็ออกไปหน้าเวที
อืม
แล้วก็บอกว่า ขอให้ทุกคนกลับไปคืนเอาไปคืนบัตรไปรับตังค์คืนนะเพราะว่าผมไม่สามารถจะเล่นได้
อืม
แล้วทุกคนก็บอกว่า ไม่อยากรับตังค์คืน เขาแค่ได้เห็นหน้าผมแล้วก็ให้ผมออกมาหาเขาแล้วเขาได้จับมือแบบเนี้ยเขาบอกว่าตังค์เนี้ย เอาไว้เติมน้ำมัน
เอาไว้เติมน้ำมัน ไม่เอาคืน ไม่ต้องแสดงก็ได้
ไม่ต้องแสดงก็ได้แต่ขอให้ผมออกมาหน้าเวทีแบบนี้แล้วก็
อืม
ตังค์เนี้ยขอให้คุณเอกเอาไปเติมน้ำมันรถ
อืมคือตัวพูดกลางสายฝนเลยที่ยังคงปรอยๆกันอยู่แต่ว่าบนพื้นเนี่ยขึ้นมาหน้าแข้งแล้วเขาก็ยังอยู่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นภาพที่ผม จำมากแล้วหลังจากนั้นวันนั้นลูกน้องเก็บเวทีกลางคืนมันก็ฝนตกกันนะพี่
อืม
ปรากฏว่าคนน่ะเด็กลูกน้องลืมสายมาติคอสายจาก mix ไปจากมิกเซอร์หน้าเวทีไปหาเครื่องดนตรีที่แยกลายอะครับ
อืม
มันแพงมากกับสายนี้
สายเส้นนั้นเป็นสายไฟ
มันเส้นขนาดนี้ครับมันจะมีลายต่างๆที่อยู่ในนั้นเพื่อจะมาใส่ที่มิกเซอร์ครับ
โอ้โฮ อือฮึ
มันจะแยกลายมา สาย
สายเส้นนั้นมูลค่าเท่าไร
ก็ประมาณสัก300,000
สายไฟเส้นหนึ่งนะครับความยาวพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับครับยาวก็จากหน้าเวทีมาที่มิกเซอร์ที่ตั้งอยู่ครับ
หลายสิบเมตร 300,000 บาทนะครับอันนี้เรื่องสายไฟ
ครับ ก็ลูกน้องลื
อุ๊ย
มตั้งอยู่ที่สนาม
อา
และปรากฏว่าแฟนคลับที่เขาไปดูกันนะครับเขาไปเห็นตอนเช้า
เออ เออ
แล้วเขาก็เก็บแล้วก็รวมตังกันแล้วก็ส่งรถตู้มาให้ที่ชุมพร
อ้ายา โอ้นี่คือแฟนแฟนท้องถิ่นที่เราจากมาแล้วเล่นไปแล้วแล้วจากมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ คือวันรุ่งขึ้นเขารู้ไงว่าเราเล่นอยู่จังหวัดระนองเล่นอยู่จังหวัดชุมพรเขาก็เอาใส่รถตู้ประจำทางครับ
อืม อืม
แล้วก็จ่ายค่าขนส่งมาให้เรียบร้อยแล้วก็แพ็คใส่ถุงมาใส่ถุงกระสอบปุ๋ย
อืม อา
ถุงปุ๋ยแล้วก็ส่งมาให้ นั่นเป็นความรู้สึกที่ผมไม่เค
ไม่เคยลืม
ยลืมอีกเลย คือผมจำภาพวันที่เขากางร่มแล้วเขาบอกว่าการมาระนองเนี่ยมันยากมาก
อืม
ระนองเนี่ยพี่มันทางมันลำบากมาก
อืม
ระนองนี่ถ้าเป็นรำวงนี่รวยนะ โค้งเยอะ
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ไปโค้ง ขอระบงนะฮะ
โค้งเยอะ
หัวโค้งนะฮะ รถนะครับอ๋อโค้งเยอะ
บรรยากาศมันดีอยู่แล้วนะพี่นะไม่น่าพาดึงมันนะ
ไม่ ไม่น่าเลย
คือ มันไปยากแล้วคนดูเขาก็รู้ว่าเรามาที่นี่มาด้วยความยาก
เห็นบอกคืนนั้นเอกร้องโดยที่ไม่ใช้ไมค์
ใช่ใช่ครับร้องปากเปล่า
ด้วย ร้องปากเปล่าให้ฟังด้วย
ร้องปากเปล่าร้องให้เขาฟังเพราะว่าไมค์มันใช้ไม่ได้ก็ยืนร้องปากเปล่าผมยังจำได้ร้องคิดถึงพี่หลวง ดึกดื่นฟังเสียงคลื่นโทฟังร้องเปล่าๆเลย ร้องแข่งกับฝน แล้วสักพักอึ่งอ่างก็จะเป็นคอรัสอยู่ข้างล่าง
แหมดีอยู่แล้วนะโอ้ย กำลังจะไปซึ้งน้ำเนื้อรู้เลย เนี่ยฮะความสนุกสนานของคนคนนี้นะครับเชิญมาออกรายการทีไรไม่มีเคยผิดหวังคนคนนี้เล่าเรื่องอะไรก็สนุกสนานอยู่ตลอดเวลา การแสดงร้องเพลงก็เพราะเพราะนะครับน่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับ